วันนี้เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบแปดนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม ทรงเปิดการประชุมวิชาการระดับชาติของสมาชิกองค์การเกษตรกรในอนาคตแห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ครั้งที่ สี่สิบสาม ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ องค์การเกษตรกรในอนาคตแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์หรือ อกท ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการ จัดการประชุมวิชาการระดับชาติขึ้น ที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยียโสธร อำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธร เพื่อให้สมาชิกซึ่งเป็นนักเรียนนักศึกษาและศิษย์เก่าได้แลกเปลี่ยนความรู้นำเสนอผลสำเร็จของการพัฒนาศักยภาพของสมาชิกที่ฝึกฝนจนเกิดความชำนาญ โอกาสนี้ทอดพระเนตรการนำเสนอผลงานวิจัยเรื่องการเปรียบเทียบฤทธิ์ยับยั้งแบคทีเรียของสารสกัดกลีบดอกบัวหลวงที่ผสมในแอลกอฮอล์ล้างมือของสมาชิกอกท.ปัตตานี ผลจากการวิจัยนำไปพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์เจลและแอลกอฮอล์ล้างมือป้องกันเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ช่วยต่อยอดสร้างรายได้ระหว่างเรียน จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติโครงการอนุชนชาวนาไทยความอยู่รอดของชาวไทยเริ่มดำเนินงานปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีกิจกรรมค่ายข้าว คัดเลือกเยาวชนจากทั่วประเทศ เข้าเรียนรู้เรื่องข้าว งานวิจัยและเทคโนโลยีการผลิตข้าว เพื่อปลูกฝังจิตสำนึก บ่มเพาะแนวคิด ให้ตระหนักถึงความสำคัญของข้าวต่อวัฒนธรรม สังคมและเศรษฐกิจไทย นิทรรศการต้นไม้ทรงปลูก ในการประชุมวิชาการอกทระดับชาติ ทรงปลูกไปแล้วรวม สามสิบเอ็ด ต้น ยังมีกิจกรรมที่น่าสนใจ เช่นการเชิดชูเกียรติสมาชิก ศิษย์เก่าและหน่วยอกทดีเด่นระดับชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การนำเสนอผลการดำเนินโครงการหารายได้ระหว่างเรียนของสมาชิกอกท และการต่อยอดสร้างรายได้ของสมาชิกศิษย์เก่าอกท นิทรรศการทางการเกษตรจากหน่วยงานอกททุกภาค เช่นหน่วยชัยภูมิเสนอเรื่องปลาซิวจิ๋วแต่แจ๋วนำปลาซิวไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ หน่วยลำพูนเสนอเรื่องเยี่ยมเนียมหูเสือนำสารสกัดจากสมุนไพรเนียมหูเสือไปผลิตเป็นสเปรย์บรรเทาอาการป่วยจำหน่ายผ่านระบบออนไลน์ หน่วยสตูลเสนอเรื่องกระชายได้เพช่วยเพิ่มมูลค่ากระชายเช่นกาแฟกระชายสบู่กระชายกากกระชายทำเป็นกระดาษสาและเผยแพร่ความรู้แก่กลุ่มแม่บ้านและช่องทางสื่อสารต่างๆ หน่วยแพร่เสนอเรื่องสำรับมะแขวนสมุนไพรมีสรรพคุณทางยา หน่วยปัตตานีเสนอเรื่องมาแลตะมะม่วงหาวมะนาวโหต่อยอดความรู้สู่ชุมชนบ้านยะริงผลิตเป็นแยมและน้ำพริก หน่วยนครราชสีมาเสนอเรื่องสะเดาเศรษฐีใช้ทุกส่วนให้เกิดคุณค่าหน่วยตากเสนอเรื่องพริกดอยอร่อยดี รวมทั้งมีสัมมนาทางวิชาการ การแสดงศิลปะและวัฒนธรรม การแข่งขันทักษะทางวิชาชีพ การประกวดสิ่งประดิษฐ์ทางการเกษตร และการฝึกอบรมระยะสั้น หนึ่งร้อยแปด อาชีพ วิชาชีพเหล่านี้มีประโยชน์ช่วยสร้างรายได้ระหว่างเรียน ต่อยอดเป็นอาชีพได้ในอนาคต ความรู้ยังนำไปสอนน้องๆที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศได้ด้วย ผู้สนใจสามารถเข้าร่วมงานได้จนถึงวันที่ สอง มีนาคมนี้ ที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยียโสธร